ปิดแล้วเหรอครับ อ๋อปิดกี่โมงครับพี่
สูงไม่ได้
ตรงนี้จำได้นะ เออ มันจะมีเลนจักรยานอยู่นะ เดินตามเลนจักรยานได้ นี่เป็นวัดทองนพคุณนะครับ โอเค เพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาจากล้งนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะ
ระวังมอไซค์ตั้ง
เดี๋ยวกำลังจะไปวัด จีจินเกาะนะครับ แต่จะผ่านวัดทอง วัดทองก่อน ทองนพคุณนะ ทางนี้ผมเคยเดินมาแล้วเมื่อทริปที่เราที่เคยมาวัดแถวๆนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นทางแบบทัวร์ปั่นจักรยานอ่ะ แล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์ด้วย เดินระวังนิดนึงนะครับ ถนนเส้นนี้สวยเพื่อนๆแนะนำเลยเดิน ถ้าเกิดว่าเพื่อนชอบเดินนะ เดินเที่ยวนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูโค้งข้างหน้าก่อน เขาจะมีเหมือนกระจกอะให้เราดูดูรถก่อนนะ <laughs> เลี้ยวไปเลี้ยวมา เออนะมีข้ามคลองตรงนู้นอีก
มันมันติดเรื่อง ไอ้นี่มันก็ทำสูงไม่ได้
โอเค ตรงนี้จำได้นะ เออ
ดูสะพาน
เลี้ยวขวาไปยังสมเด็จเจ้าพระยา สิบเจ็ด
อืม ตรงนี้สวยดี สวนสิบห้านาที
มีทุกที่ ระวังขี้
ไม่ ไม่ต้องกลัวหลงนะฮะ เพราะนี่มัน มันจะมีเลนจักรยานอยู่นะ เดินตามเลนจักรยานได้
เลนมอเตอร์ไซค์
เหมือนมอเตอร์ไซค์ นี่แหละแล้วเดี๋ยว
ถึงแล้วเนี่ยวัด
ใช่เหมือนจะถึงวัดละ วัดทองนพคุณเนาะ ที่มีหน้าต่างสวยๆนะ ประตูสวยๆ
มอไซค์มาได้ สามสิบเอ็ด
ตรงนี้เป็นวัดทองนพคุณนะครับ
มีสร้างเพิ่มอีก
มันเหมือนจะอ้อม อ้อมทางอ้อมทางขวาไปอะ
เข้าสู่สมเด็จ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินออกประตูทางนู้นกัน
เนี่ยที่เรามาถ่าย
โอเคเดี๋ยวเราจะไปวัดจิน จินเกาะนะครับจีจินเกาะกันนะครับเป็นวัดจีนนะ เดี๋ยวเดิน ตามแมปไปก่อนนี่ไงมีป้ายบอกตรงนี้นะมีป้ายโรงเรียนวัดทองนพคุณนะเพื่อนๆเดินเลี้ยวไปเลยนี่ โอเคเราไม่หลงแล้ว
จีจีนก่อนเป็นสมาคม
เออ โอเคเป็นสมาคมด้วยนะครับเนี่ย ไฮไลท์ของวัดนี้ ปิดแล้วเหรอครับ อ๋อปิดกี่โมงครับพี่?